มาเดี๋ยวดู YouTube
อ่า
ต่างประเทศ
อ่า
Next Top Model มาเดี๋ยวดู Got Talent
ครับ
น้องประกอบรถเงี้ยต่างกันยัง
<laughs> รถไหนรถประกอบรถยังไงรถซิ่ง
รถมีไซเบอร์ดรอนรถซิ่ง
รถซิ่ง
รถที่เป็นแบบว่าถอดประกอบใหม่อย่างเงี้ยเธอเป็นรถแว้น
เอาง่ายๆแว้นเลย แว้นเลย
มันต่างกัน
ในขณะคุณดู Next Top Model อยู่น้องงั้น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 
เออ อย่างเงี้ยคือมันเป็นคนละโลกมันเป็นความสัมพันธ์ที่
อ่า
เราไม่เคยเห็นมันนอนเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันเดินดีด
<laughs>
เป็นดูดเป็นอะไรเป็นอันนี้เทคมาโฮ
อ่า สายนั้นสายนั้นสายนั้นน้องสายนั้น
เป็นสายเทคมาโฮคือเป็น feel แบบว่า10 วันไม่หลับคือเป็นการประกอบแล้วล่าสุดเนี่ยคือพีคมากมันเอารถมันอะไปไว้บนเตียงนอนอะ
ดีด อ่า
กูงงเลยคือเอารถไปไว้เตียงนอนมึงตื่นมาได้มึงจะได้ประกอบได้เลย คือปกติเดินปุ๊บมึงต้องไปประกอบหน้าบ้าน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวแกว่าปะเนี่ย
ไม่ได้เวอร์ค่ะมีรูปหมด
จริงเหรอ
นอนอย่างนี้ ตื่นมาปุ๊บประกอบเลย คือด้วยความที่ว่าเราเป็นอ้าวเธอเราคลั่งไคล้หลงไหลสิ่งที่เรารัก
จริงเหรอ เอาแต่สิ่งนี้มันเหมือนเธอคือมันมี passion เด็กมันมี passion
Take my ho Take my ho ดุด
แล้วไงแล้ว
ล่าสุดมันก็เลยไปนี้ไป House of Police ไง
ฮะ
House of Police
เอาผลิต
อ้าวจะเล่าให้ฟัง
อ่า
ตอนก่อนจะเอา House of Police อะนะ
เออ
เดี๋ยวมานี่ เรามากอดกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ดี
เราต้องตายด้วยกันเราต้องตายด้วยกันว้าย
เฮ้ยก็ดี เฮ้ย
มึงเป็นบ้าเหรอ ออกมา เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เออ เออ
ออกมาผีเต็มเลยนะออกมา ตอนเช้า ซื้อรถให้แม่ฉันซื้อรถให้แม่เอารถไปคืน
เออเออ
นี่เราผีเต็มรถเลยนั่นออกมาสักพักร้องไห้ <laughs> มันร้องไห้นะร้องไห้เลยแม่ถามว่าเป็นไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มันตอบ ไม่เป็นไรร้องไห้เฉยๆ ก็เลยเอาตำรวจมาเลย House of Police เอาไม้งามมา ดึงดึงดึง
เฮ้ยไม้งามเลยเหรอ
ไม้งามดึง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 เอามันขึ้นไปบนรถไปสถานีตำรวจไป House of Police เลยเสร็จปั๊บ
เออ
ก็เลยมันเลยออกมาจาก House of Police ก็เลยให้มันมาอยู่ด้วยที่กรุงเทพนี่แหละให้มันอยู่คอนโดกับแม่อีกห้องนึง
เธอก็รักนะไม่ใช่ไม่รักเอาอะ
ก็ต้องรักเรามันคือน้องอ่ะเธอ มันคือน้องปะตอนนั้นมันคุยกับศาลพระภูมิกับเราตอนนี้มันออกมามันก็ไม่ใช่ปกตินะคะไปคุยกับศาลพระภูมิคุยกับอะไรอยู่นะวันเนี้ย
อืม
เป็นบ้าไปแล้วปะ
มีหน้าเธอพูดถึงน้องเธอก็จะแบบว่า ผ่านไปผ่านไป
ผ่านไปเถอะถ้าเล่าแล้วมันจะยาวไงเข้าใจ feel ปะ
อ๋อตอนนี้แม่อยู่นี่
ใช่แม่กับน้องอยู่นี่เพราะแม่ก็แบบว่าอยากให้น้องอ่ะมาอยู่กรุงเทพเพราะว่ามันจะได้ห่างไกล
น้อง อ่ะ อ่ะเปลี่ยนสังคม
เปลี่ยนสังคมใช่อะไรอย่างงี้ก็เลยมาอยู่ก็เปลี่ยนเป็นสังคมมันก็ดีขึ้นเนาะเธอการเปลี่ยนสังคมมันช่วยได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ดีนะ เออ
ก็ให้มันมาไลฟ์สดขายน้ำพริกกากหมูกระจกมาเดี๋ยวไง
ผมหนุ่มอีสานเด้อผมหนุ่มอีสานแท้ๆเด้อ
หนุ่มอีสาน หนุ่มอีสานบ้านฝางบ้านฝางนะครับบ้านฝางบ้านฝางอ่ะป๊อปคอร์น
เออมันฟังครับนี่ อีสานนะ
ต้องมันมาไลฟ์มันมาทำงาน
เอ้ยดีดีให้เขาทำมาหากินให้เขาทำมาหากิน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเรานะฮะ ให้กำลังใจเราได้โดยการกดไลค์กดแชร์คอนเทนต์นี้และกด Subscribe ช่องไว้ด้วย กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนก่อนใครเลยครับ ขอบคุณนะครับ